สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำหมวดใหม่เขาเรียกอะไรเมนูใหม่ของในแอป Fingo นะคะ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ว่า จะหาสินค้าไปขายใน ราคาดีๆกำไรสูงๆเนี่ยค่ะ คือเหลือบางคนที่ยังไม่มีงานทำหรือตกงานก็ลองมาหาสินค้า ไปขายออนไลน์ดูได้นะคะ ในนี้ในแอปพลิเคชันของ Fingo เนี่ยค่ะ ตอนนี้ค่ะก็จะมีหมวดหมู่ชื่อว่า Costco เข้ามาเพิ่มอีกหมวดหมู่หนึ่งอยู่ตรงกลางๆเนี่ยค่ะที่เขียนว่า COSTCO เนี่ยค่ะ กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ กดเข้าไปเราจะเห็นสินค้าเป็นสินค้าแบ่งตามหมวดหมู่ เสื้อผ้า โอ้โห เน็ตช้ามาก เสื้อผ้ารองเท้าของใช้ในบ้านตรงนี้ค่ะ ความงาม ของแม่ของเด็กเนี่ยค่ะ อาหารอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่เราเลือกเมนูดูได้นะคะ สมมุติอันนี้เราดูในหมวดของ เสื้อผ้ารองเท้าเนาะ เรามาดูเราก็เลื่อนดูค่ะ เราหาดูมีนาฬิกาด้วย ตรงนี้นะคะ อย่างเช่นเรา ดูเสื้อ เหรอ สมมุติเราดู เสื้อตัวนี้ค่ะ เราอยากขายเสื้อตัวนี้ เรากดเข้าไปนี่มีคลิปให้ด้วย เน็ตช้ามาก ฝนเพิ่งตก เนี่ยค่ะ ก็เป็นเสื้อแบบนี้นะ เนี่ยก็คือเราซื้อได้ในราคาปกติมัน 1,858 เนาะ 20 ตัว 1858 แต่ตอนนี้ค่ะลดเหลืออยู่แค่ 929 บาท หาร 20 ตัวเข้าไปก็ตกตัวละ 46 บาท 45 สตางค์ ตีสัก 47 บาทเงี้ยค่ะ เรามาขายตัวละ 150 ตัวละ 99 บาทก็ได้แบบนี้ค่ะ แล้วเราลองเสื้อผ้า สมมุติไม่ชอบเสื้อผ้า เราไปดูนาฬิกา เมื่อกี้เห็นมีนาฬิกา เน็ตมันช้า มันอืดเนี่ย นาฬิกา สมมุตินาฬิกา อันไหนดีนะ อันตัวนี้แล้วกันนะคะ เรากดเข้าไปดู ก็จะมีนาฬิกาเนี่ยแบบนี้ค่ะ อันนี้มี5สี เนี่ยค่ะ 5 สี 2,050 บาท หาร 50 41 บาท ตก 41 บาทแบบนี้ค่ะ ก็คือเราไปขายได้ 99 บาท 150 199 ได้เลย เนี่ย เป็นสินค้าทุกตัวที่เราเลือกมาในนี้ค่ะ ไม่ว่าจะหมวดหมู่ไหนเนี่ย ส่งถึงหน้าบ้านเลย เราไม่ต้องเสียค่าส่งนะคะ ค่าส่ง ก็คือฟรี หรือถ้าเรา ไม่สน เขาเรียกอะไร ไม่เคลียร์ในส่วนของว่า มันได้เท่านี้จริงไหม หรือว่ามันมีสีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มาถาม มาถามกับ call center หรือที่สำนักงานก็ได้ค่ะ โดยเข้าไปตรงบัญชีฉันมุมล่างขวาสุดเนี่ยค่ะ เข้าไปตรงนี้ค่ะ จะมีติดต่อพนักงาน เรากดติดต่อพนักงานเข้าไปได้เลย ก็จะสามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่กับพนักงานได้ หรือถ้าใครไม่ต้องการมาเอามา หาสินค้าขายไม่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยากเป็นนักช้อปปิ้ง อย่างเราก็มาเลือกดูสินค้าได้ตอนนี้ค่ะ มันมีสินค้าในส่วนของการลดราคาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อย่างอันเนี้ยลด 42% 38% 49% แบบนี้ค่ะ สินค้าในหมวดของพวกหน้ากากอนามัยก็ลดราคาอยู่นะคะ ต้อง 65% เนี่ยเข้ามาดูได้
ค่ารถเขาด้วย ค่ารถเขามา
เนี่ยถ้าเราไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้าเราก็มาดูสินค้าอื่นๆได้เนี่ย อย่างอันนี้ลด 43% อันนี้เดี๋ยวต้องสั่งให้ลูกแล้วเนี่ย
ค่ารถเขา
ลดและวันนั้นเมื่อวานนี้ยังไม่ลดเลยเมื่อวานนี้113 บาทนี่135 บาทนี่ไงราคาเต็ม วันนี้ลดเหลือ76 บาทแล้ว รู้สึกมีอะไรมี2สี เนี่ยค่ะ แบบนี้เราเข้ามาเลือกดูได้ แอปนี้เป็นแอปใหม่ของทาง ของทีม โซเชียลอีคอมเมิร์ซเป็นทีมของ อาลีบาบาเก่าที่ทำงานคู่กับแจ็คมาเนี่ยค่ะ เขาทำอาลีบาบาทำแอปพลิเคชันอื่นๆมาแล้วกว่า14 ปีเนาะ แล้วตรงนี้เขา fade ตัวออกมาทำในส่วนของแอป Fingo แต่ว่าไม่มีการโฆษณาทางทีวี ไม่ได้จ้างดารามาโปรโมทหรือโฆษณาให้พวกเรานักช้อปปิ้งหรือว่าคนที่สนใจ ร่วมธุรกิจกับเขาก็คือช่วยเขาโปรโมทอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนั้นเนี่ยช่วยเขาโปรโมทอย่างเงี้ยเขาก็จะมีค่าตอบแทนให้แบบเนี้ยค่ะ สินค้าเลยจะเป็นราคาที่ไม่ได้บวกค่าโฆษณาต่างๆ เพราะนั้นสินค้าก็เลยจะราคาถูกมันตรงมาจากโรงงานเลย และที่เนี่ยการส่งสินค้าเนี่ยค่ะ ค่าขนส่งจะค่อนข้างถูก เพราะว่าจะรวมขนส่ง รวมส่งเพราะว่าของเรามีคาโกมีคลังสินค้าอยู่ที่สมุทรปราการใกล้ๆกับสนามบินนะคะ จะส่งมาจากที่เดียวกันเลย ก็เลยจะค่อนข้างถูก คือไม่ได้แยกขนส่งอะนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเพิ่งเข้ามาไทยได้ตั้งแต่มกรากุมภาก็ได้2 เดือนกว่าๆนะคะ บางรายการบางเมนูเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปเพราะว่าใช้ เขาเรียกอะไรนะ robot แปลค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือทางเจ้าหน้าที่ของแอปพลิเคชันเนี่ยก็กำลังเร่งแก้ไขอันไหนที่มันมีแบบข้อความที่เราอ่านบางทีเราไม่เข้าใจเงี้ยค่ะ ก็ลองสอบถามกันเข้าไปได้ ตรงในส่วนของเมื่อกี้เนี่ยตรงติดต่อสำนักงานหรือ call center นะคะได้ นะคะ ลองเข้ามาดูกันนะคะ ในส่วนของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ตอนนี้อยากนำเสนอมากเลย ก็คือสินค้าราคาดีมาก ก็คือกำไรดีค่ะ โอเค วันนี้แนะนำแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไงมามีอะไรดีๆมาบอกต่อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ